การเลือกตั้งที่จะบอกว่าถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยมีความเข้มข้นมากเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งประธานกรรมการการเลือกตั้งได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการรับบัตรและอุปกรณ์การเลือกตั้ง นายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เน้นย้ำร่วมกันสอดส่องดูแลการทุจริต ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้งร่วมกับผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดและผู้เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมดูความเรียบร้อยการรับบัตรเลือกตั้ง และอุปกรณ์หีบบัตรเลือกตั้ง นายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ที่จะมีขึ้นในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์หรือวันพรุ่งนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยมีคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทยอยเดินทางมารับอุปกรณ์เลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่อง
ประธานกกตกล่าวว่าจุดนี้เป็นการส่งมอบอุปกรณ์บัตรเลือกตั้งสำหรับการเลือกตั้งในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสี่ หน่วยเลือกตั้งซึ่งกรรมการประจำหน่วยได้ตรวจรับวัสดุอุปกรณ์ตรวจเช็ครับบัตรเลือกตั้งให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายและขอความร่วมมือผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งแม้ว่าจะต้องทำงานอยู่ก็สามารถที่จะขออนุญาตผู้บังคับบัญชาหรือว่านายจ้างมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ในเวลาที่กำหนดคือตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนอกจากนั้นตามมาตรการกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นห้ามจำหน่ายจ่ายแจกสุราตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้ไปจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้และเชิญชวนประชาชนชาวเชียงใหม่ส่งข้อมูลเบาะแสเกี่ยวกับการทุจริตซึ่งหากนำไปสู่การดำเนินคดีก็จะมีโอกาสได้รับเงินรางวัลจากกกต.เรียกว่าเงินรางวัลการชี้เบาะแสครับไปฟังเสียงของประธานกกต.ครับ
เราร่วมมือกันทุกภาคส่วนจริงๆนะครับพยานหลักฐานเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ถ้ามีเนี่ยนะครับเราเราไม่ ไม่ละทิ้งนะครับ เราเราทำตามตามอำนาจหน้าที่เราอย่างเต็มที่นะครับ ตัวอย่างมีนะครับถ้าอยากดูว่า ผู้กระทำความผิดในเรื่องการให้เงินเนี่ย เคยถูกส่งเรื่องไปศาลเนี่ยเปิดดูได้จากคำวินิจฉัยกกตในแอป Smart Vote นะครับตั้งแต่ปี หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า มีหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกอันเราทำอะไรไม่ได้นะครับ